อันนี้ก็คือหมากพร้าวเนาะหมากพร้าว มะพร้าวถ้าเป็นภาษาอีสาน ก็คือหมากพร้าวนะคะ อ่าต้นมะพร้าวอันนี้ต้นข่า ต้นข่าอ่าภาษาบ้านเราก็คือต้นข่าต้นข่านะคะ อ่าก็จะพาชมสวนเนาะพาชมสวน มาดู ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น บักอื้ออ้าวบักอื้อฟักทองนะเป็นฟักทองบักอื้อบ้านเฮ้าเลยล่ะค่ะบักอื้อ อ้าวบักอื้อก็คือฟักทองอันนี้เพิ่งปลูกนะเป็นพี่พี่สะใภ้ปลูกไว้อ่าพี่สะใภ้ปลูกไปเพราะว่า นาตรงนี้ก็ให้พี่พี่ชายเป็นคนทำแล้วก็พี่สะใภ้นะคะ ก็ปลูก ถั่วดินอ่า ถั่วดิน ปลูกถั่วดินเนี่ยคือถั่วลิสงค่ะ เออปลูกถั่วดินไว้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะครูถาพามาชมสวนนะคะชมสวน ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะตอนนี้ก็มาดูถั่วถั่วดินเนาะถั่วดิน <laughs> ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะคะถั่วลิสง ซึ่งตอนนี้นี่ทุ่งนาก็ไถ ไถหุดหน้าแล้วนะคะไถหุดหน้าแล้วก็คือไถนานั่นแหละค่ะไถ เพื่อจะเอาไว้หว่านดำ ต่อไปเนาะค่ะ นี่เป็นธรรมชาติเนาะ โอเคดูต้นไม้ <laughs> มีต้นไม้นะคะ มีต้นมะพร้าวแหละสวนอยู่ตรงนี้มาปลูกมะพร้าว อ้าวมีมะละกอด้วยนะคะตอนนี้มีมะละกอด้วย บักฮุงนะคะ บักฮุง อันนี้คือบักฮุงนะ บักฮุงหรือมะละกอ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดข้าวโพดแต่มันมันปลูก ปลูกไม่ได้ฉีดยาเนาะมันก็จะมีพวกแมลง มาเกาะมากัด สักหน่อยนะคะอันนี้ข้าวโพดต้นข้าวโพด นะคะแล้วก็จะมีผัก มะระ เออภาษาไทยเรียกมะระแต่ แต่ภาษาอีสานเรียกว่า ผักไทรค่ะเคยกินไหมคะมันจะมีรสขมเนาะเขาบอกว่า มันมันจะต้านเบาหวานอะไรได้นะคะตัวนี้ก็ไม่ชอบกินนะ ขมขมมัน แต่ก่อนก็บอกว่ามันขมมันกินไม่ได้แต่ณปัจจุบันนี้กินได้ชอบ <laughs> เขาบอกว่าอายุเยอะหรือเปล่า <laughs> เออก็จะกินได้นะผักไทรเคยกินไหมคะ ถ้าเป็นลูกนะ ลูกมันอ่ะลูกมันถ้าก็เอาไปถ้าก็ไปกินด้วยกัน อาจจะไปต้มก็ได้หรือว่าเรากินสดๆก็ได้นะ แต่ก่อนครูถาก็ไม่กล้ากินบ่กล้ากินเพราะว่าอย่างเพราะว่าหยาดมันขม แต่พอได้ชิมแล้วก็กินได้อยู่มันไม่ขมเท่าไหร่ก็กินได้ สวัสดีค่ะ คุณรักเดียวใจเดียว ชื่อเป็นมงคลจังเลยรักเดียวใจเดียว ยินดีต้อนรับค่ะ อันนี้ครูครูถามาเก็บผักนะคะ มาเก็บผักที่ทุ่งนาพอดี พอดีได้แวะเข้ามาเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ยังไงก็พิมพ์ทักทายนะคะ พิมพ์ทักทายด้วยนะคะ อันนี้เก็บผัก อ่า เก็บผัก เก็บผัก ภาษาอีสานเก็บผักเคยกิน ใครเคยกิน ใครเคยกินผัก ผัก ใคร ใครเคยกินผักใส่คะ ผู้ใดเคยกินนะคะ ผู้ใดนี่หมายถึงใคร ไม่ทราบว่าฟังภาษาอีสานเข้าใจปะคะ ถ้าฟังภาษาอีสาน เข้าใจไหมคะ ภาษาอีสานวันละคำ เราเองกิน ฉะนั้นเราก็เอาแค่กำเดียวก็พอ เพราะว่ากินไม่หมด เราจะกินอยู่คนเดียว เพราะว่าลูกก็ไม่กินเนาะ แต่นี้เป็นบริเวณนะ ค่ะ ขอบคุณมากนะ ต้นหมากม่วง ถ้า ถ้าภาษาอีสานก็ว่าต้นหมากม่วงนะ ต้นหมากม่วงไง แต่มันต้นโตมาก แล้วทีนี้ พอมันหล่นลงมามันก็เสียไหม เราก็ไม่รู้ว่าวิธีการเนาะมันเน่า เสียดายเสียดาย มันเน่า มันเต็มเลย เพราะว่าเราต้องอยู่ข้างบน เห็นไหมคะ ต้น ต้นบักม่วง แต่มันกินไม่ได้ มัน มันมีเจ้าของ <laughs> ก็คือมีเจ้าของมันมีหนอนนั่นแหละ หนอน มาเจาะ เราก็ไม่ได้ฉีดยาเนาะ แล้วก็ไม่ได้ห่อด้วย มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ โอเค เถียงนา อันนี้คือเถียงนา ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เถียงนา เถียงนาอยู่หน้า ถ้าเถียง ถ้าไปปลูกไว้ให้ ก็เป็น ถ้าไปปลูกที่ไร่ ก็เป็นเถียงไฮ่ <laughs> เถียงไฮ่เถียงนา ก็คือเอาไว้พักเวลาเราทำงานเหนื่อยๆมา ก็มานั่งพัก ถ้าฝนตกมันก็มีที่อยู่เนาะ ข้าสันก็บ่มีที่อยู่ อ่า ติดเรียนตลอดเลยค่ะ ไม่ได้ออกมาไลฟ์ วันนี้ก็มาทุ่งนาก็เลยถือโอกาสออกมาไลฟ์ มาพูด มาพบปะ อาจจะมองไม่ชัด ไม่ได้ทักทุกคนนะคะ นิวใหม่ ห้วยหลวงนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้วยหลวงนี่ น้ำมัน รู้สึกน้ำมันน้อยแล้วนะ หน้าแล้งเนาะ น้ำไม่ค่อยมี แล้วส่วนใหญ่ในชุมชนเนี่ยก็จะปลูกบวบ ก็จะใช้น้ำพอสมควร น้ำจะเป็นสี สีคล้ำเนาะ สีดำๆนะคะ อันนี้ก็จะมีโครงการที่บอกว่าทำ ทำคลองสวยน้ำใสอยู่ค่ะ เราก็รอนะคะ รองบประมาณอยู่ในช่วงนี้ อ่า ในช่วงปีที่แล้ว ในช่วงกลาง เอ่อ กลางปีที่แล้วนี่ก็มารื้อตรงนี้นะคะ ก็จะมีการรื้อ ก็คือใช้รถนี่แหละนะคะ มาปรับบริเวณข้างๆ ก็ ก็เอาต้นไม้ออกหลายต้นอยู่นะคะ ก็ทำให้ดูดีขึ้น แต่ แต่บริเวณลำห้วย ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงเนาะ ถ้าโอกาสต่อไปมันก็น่าจะสวยขึ้น เดี๋ยวจะให้ดู อ่าทุ่งนาเนาะเป็นครูที่เป็นเป็นถนน แต่ว่าไถถนนตรงนี้สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนก็เป็นเป็นทางออดหลอด ถ้าบ้านเฮาเป็นทางออดหลอด ก็คือทางเดิน ทางเดินของคนนะทางเดียวนะคะ ทางออดหลอด เออแต่อันนี้มันก็จะเป็นทางที่มอเตอร์ไซค์มาได้ หรือว่ารถซาเล้งมาได้ แต่รถใหญ่ก็อาจจะดูคับแคบไปหน่อย แต่ก็มีอยู่นะคะ แต่มันมันจะออกไปด้านนู้นไม่ได้ มันต้องอ้อมไปนะอ้อมบริเวณลำห้วยไปไปถึงถนน ตรงนี้ออกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นสะพานเล็กๆนะคะ สะพานเอาซาเล้งมาได้ มอเตอร์ไซค์ได้ค่ะ อันนี้ก็นานๆครูถาจะได้ออกมาทุ่งนาค่ะ เก็บผักได้ได้ผักไส้ไม่ได้ผักไส้ไปกิน เออไอ อันนี้นี่ต้นเคยเคยเห็นต้นตัวนี้ เคยกินไหมคะนี่ ตัวเป็นผักตามธรรมชาติ เขาบอกว่าผักตำนิ่นท้องผักตำลึงท้อง ก็เอาไปไปกินกับลวก เอาไปลวกไปกินกับแจ่วกับป่นหรือว่าไปนึ่งก็ได้นะยิ่งสมัยตอน ตอนมาทำงานเนาะมามาทำนาทำไร่นี่แหละมาทำนาทำไร่มันก็จะมีตัวนี้เยอะเวลาพักเที่ยงมาเราก็จะเก็บเอายอดนี่เอาไปลวกกินอร่อยมากเลยนะคะอร่อยมากเลยกินกับส้มตำก็ได้นะคะ นี่แหละนะคะ หรือว่าเขาจะเรียกว่าบักสมห่อ หมากมันก็จะเป็น มันก็จะห่อลักษณะนี้นะ นะคะ เคยเห็น มันจะเป็นห่อนะ บักหุ่มห่อที่เขาเอิ้น นี่แหละค่ะ เวลามันสุกเราก็กินได้นะคะนี่มันออกเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆนะคะ แต่ก่อนครูถาก็กิน เป็น เป็นผักธรรมชาตินะ มันเปรี้ยว <laughs> ยอดก็เอาไปกินได้ไปลวกกินแม่ก็พากินมันกับเราไป ไปทำ ไปทำไร่เนาะ ใครเคยกินยอดมันสำปะหลังเคยกินไหมคะ เออไปทำไร่แล้วก็มียอดมันที่มันมันมันออก มันออกมาใหม่ๆนะก็คือเราเอา เอาลำมันเนาะค่ะลำมันก็คือท่อนมันน่ะเอาไปตั้งไว้เป็นกองเป็นกองแล้วมันก็จะเป็น มันก็จะมียอดออกมาปงยอดค่ะปงก็คือ ยอดมันแทงออกมาเนาะมันมันมันออกมาตรงนั้นแหละค่ะเราเอามาเอาไปลวกกิน ก็กินได้เป็นผักชนิดหนึ่งเหมือนกันก็อร่อยอยู่นะ แต่ก่อนก็ไม่เคยกินพอเราเราเข้าไปพ่อแม่พากินเราก็กินได้อันก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ อ่ายอดมั่นนี่แหละค่ะ ยอดมั่นสับปะหลัง ก็จะเป็นเหมือนผักก็จะ อ๋อเราลวกกินมันออกหวานๆนิดนึงนะคะเป็นผัก ครูถานะชอบผัก แม่ก็พากินผัก เราก็ชอบผัก <laughs> เวลากินอาหารก็จะมีผักด้วย มีผักลวกหรือว่า หรือว่าเป็นนึ่งเป็นต้มอย่างนี้ค่ะ อันนี้ถนนไปทุ่งนาเนาะบริเวณบริเวณเขาบอกว่า เรามาอย่างนี้เรารู้สึกสบายหูสบายตาสบายใจเสียงก็ไม่อึกกระทึก ก็ได้ยินแต่เสียงตอนนี้ได้ยินเสียงเขียดไหมคะ เสียงเสียงเขียด อ่าเสียงเขียดแต่ก่อนครูถามา มาทำนาเนาะเลี้ยงควายด้วยมีมีควายด้วยแล้วเราก็มานอนที่ทุ่งนานี่แหละบรรยากาศดีๆนอนทุ่งนาแล้วก็มา ก่อไฟ ไล่ยุงไล่ยุงก่อไฟไล่ยุงแล้วก็นอนอยู่ทุ่งนาเคยนะคะชีวิตวิถีชีวิตเคยนอนที่ทุ่งนา โอเค มีแว่นแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะคะ คนประจวบคุณลินคนคุณลิน ยินดีต้อนรับนะคะตอนนี้ ก็มา บริเวณทั้งหมดนะคะ โอเค ดูบรรยากาศ ตรงนี้เป็น ถนนเข้ามาเนาะ แล้วก็จะมีลำห้วยลำห้วย ลำห้วยเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็น เขาปลูกยางนะคะตอนนี้ปลูกยางด้าน อีกด้านหนึ่งก็จะมียาง ยางพารานี่แหละค่ะก็จะมี การปลูกยางด้วย รอบนอกนั้นก็จะเป็นหนองวัวซออีกนะคะอยู่ใกล้ๆกันหนองวัวซอ กับลำห้วยจะติดกันด้านนี้จะติดกัน ดูธรรมชาตินะ ดูธรรมชาติค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไปเนาะอ่าอยู่ในเมืองอย่างนี้ถ้าอยู่ในเมืองก็จะมีแต่รถ รถที่วิ่ง เยอะแยะมากมายแต่อันนี้ก็มาดูท้องทุ่งนานะมาดูท้องทุ่งนาลำห้วย อ่าลำห้วย ช่วงนี้มันอาจจะแห้งแล้งสักหน่อยเพราะว่า เป็นหน้าแล้งเนาะเป็นหน้าแล้ง แต่ทุ่งนาตรงนี้นี่ นาครูถานี่ที่ไถที่เป็นที่ดินตรงนี้นี่ก็คือ ปลูกข้าวเนาะ อีกนาที่ปลูกอ้อยเนี่ยจะเป็นอีกนาของคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะคะอ่าที่ปลูกอ้อยนะคะ ก็จะมีบางคนก็ปลูกอ้อยบางคนก็ปลูกข้าวก็สลับกันไปอย่างนี้แหละค่ะ อ่า แต่ก็ได้ผลทุกอย่างแล้วแต่คนชอบเนาะปีที่แล้วนี่ข้าวมันถูกมากแต่ก่อนเขาก็ปลูกข้าวเหมือนกันค่ะแต่ก่อนก็ปลูกข้าวแต่ทีนี้มันข้าวมันถูกมากก็เลยเปลี่ยนใหม่เอาอ้อยมาปลูกแต่ครูถาก็ยังไม่เปลี่ยนใจเนาะครูถาก็ยังปลูกข้าวอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าพี่ชายเป็นคนทำ <laughs> ก็ปลูกข้าวตัวเองก็กินด้วยถ้ามันเหลือก็คือขายนะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๋องแสงเจริญขอบคุณมากนะคะที่ที่แวะเข้ามานี้ครูถาพาพาชมธรรมชาติ ที่ทุ่งนาแล้วก็ฟังเสียงได้ยินเสียง เสียงเขียดจะนาไหมคะเขียดจะนา เสียงเขียดจะหน้าห้องห้อง ห้องก็คือร้องนะ อ่าจะได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะตัวนี้ ค่ะ ถ้าเรามาตอนเช้าเนี่ยมันจะมีนกบินด้วยมีนก ตอนเช้ารู้สึกจะมีนกมีอะไรด้วยนะคะ แต่ตอนเช้าส่วนใหญ่ครูถาก็ไม่ได้ออกมานานๆจะได้ออกมากล้วยอีอ่องนะคะต้นกล้วยอีอ่องก็คือกล้วยน้ำว้าเนาะกล้วยอีอ่องกล้วยน้ำว้าหรือว่า ปลูกบักฮุงบักฮุงก็คือมะละกอนั่นแหละค่ะปลูกบักฮุงปลูกกล้วยปลูกบักพร้าว บักพร้าว